การลงพื้นที่ในครั้งนี้
โอเคเดี๋ยวไม่ต้องถามนะโอเคครับการลงพื้นที่ของคณะสวพบประชาชนในกลุ่มภาคเหนือตอนล่าง
พูดเลยค่ะ
ในทริปนี้เราเดินทางมาที่จังหวัดสุโขทัย เป้าหมายของการเดินทางในทริปนี้เราลงพื้นที่ที่จังหวัดกรุงเออที่จังหวัดสุโขทัยที่แรกเลย เมื่อวานนี้ที่อำเภอกรงไกรลาศ นะครับเราก็ลงไปนะมี พูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับชี้แจงให้ฟังว่าในเรื่องของผลกระทบจากกฎหมายหรือปัญหาข้อขัดข้องต่างๆในวิถีชีวิตต่างๆมีเรื่องที่กระทบจากกฎหมายมาอย่างไรบ้างและมีความต้องการของภาคประชาชนอะไรบ้าง ใหญ่ๆเลยก็คือพื้นที่ที่กรงไกรลาศนั้นจะหนักไปในเรื่องของ น้ำ นะครับน้ำที่จะทำการเกษตรแล้วก็ในเรื่องของ ราคาผลผลิตที่ตกต่ำผลกระทบจากราคา ปุ๋ยนะครับแล้วก็การผลิตสินค้าที่ไม่ตรงตามฤดูกาล นะครับมันเนื่องจากไปเรื่องปัญหาน้ำแล้วก็มันทำให้ผลผลิตเนี่ย ที่ออกมานั้นไม่ตรงกับตามที่ รัฐบาลได้จัดทำโครงการคือรัฐบาลก็มองภาพว่า ในภาพกว้างว่าในช่วงนี้จะมีผลผลิตอันนี้ออกมาก็มีการประกันราคา แต่ของที่กรงไกรลาศนั้น มันล่ากว่านั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นส่วนที่เกิน จากที่อยู่ในจากจากโครงการไปก็คือไม่สามารถเข้าไปในการประกันราคาได้ อันนี้ก็คือประเด็นปัญหาของทางพี่น้องประชาชนนะครับในพื้นที่ตรงนั้น ส่วนที่เหลืออีกอันหนึ่งจะเป็นเรื่องของทางถนนในเขตป่า ในเรื่องนี้ ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับผมให้ความสำคัญกับเรื่องการการทำงานตามระบบมาก เพราะฉะนั้นก็ในในเรื่องนี้เขามีการดำเนินการไปแล้ว แล้วก็ยังไปติดอยู่ที่การพิจารณาของกระทรวงนะครับที่กระทรวงต้องส่งต่อตรวจสอบกันเองภายในกระทรวงก็ส่งต่อกันไปส่งต่อกันมา อันนี้ทางผู้แทนสำนักนายกท่านรับเรื่องตรวจไปแล้ว นะครับท่านบอกว่าท่านท่านเห็นเรื่องแล้วเรื่องนี้มีการเข้าไปแล้วแต่ว่ายังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ แล้วก็ มอบไปท่านไปแล้วคงจะต้องไปติดตามทางสำนักนายกนะครับว่าท่านได้ติดตามเรื่องแล้วเรื่องนี้เดินไปถึงไหนเพราะฉะนั้นก็คงไม่น่ามีปัญหาอะไร วันนี้ก็คงเป็นอีกวันหนึ่งที่เรา มาจัดสัมมนาเรื่องการท่องเที่ยวใน เขตภาคเหนือตอนล่างของเก้าจังหวัด ก็เริ่มมาจากการที่เราลงพื้นที่มาทุกจังหวัดจะพูดถึงในเรื่องของรายได้ของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็พูดถึงแหล่งท่องเที่ยว ที่เขามีกันแต่อยากจะให้ มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะๆ ให้ชาวบ้านมีรายได้จากการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นการจำหน่ายสินค้าหรือว่าการมา ใช้ชีวิตของนักท่องเที่ยวนะฮะซื้อข้าวของอาหารอะไรพวกนี้ ทุกด้านนะครับที่จากการท่องเที่ยวที่เขาอยากจะมีผมเลยจัดอันนี้รวมกัน ว่าเราจะสร้างความเข้มแข็งของเก้าจังหวัด ในภาคเหนือตอนล่างเนี่ยได้อย่างไร จุดหลักๆก็คืออยากให้เขาเห็นว่าศักยภาพของเราที่มีนั้นน่ะมันเป็นอย่างไร และความต้องการของแต่ละจังหวัดเป็นอย่างไรที่มีศักยภาพของแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกัน เราอยากจะให้ การท่องเที่ยวของเราเข้มแข็ง หรือว่าเราจะแข่งขันกันเองอันนี้คือเป้าหมายของการที่เราจัดสัมมนาวันนี้ ถ้าเราต้องการจะดึงขึ้นมาสิ่งที่เรานำเสนอไปนั้นมันตรงกับความต้องการของตลาดหรือไม่ และเราจะทำการตลาดอย่างไรที่จะทำให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวในภาคเหนือตอนล่างที่ไม่ใช่บอกว่าเป็นแค่เพียงทางผ่าน ให้เป็นจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวที่คนมาแล้วมาหยุดมาใช้จ่ายมาอะไรในพื้นที่ตรงนี้ สินค้าต่างๆที่เรามี ในบางพื้นที่มันไม่มีนักท่องเที่ยวไปเลยเนี่ยเราจะหาช่องทางไปจำหน่ายได้อย่างไร อันนี้ก็คือการสิ่งที่ทางเก้าจังหวัดเนี่ย จะต้องมีการเกื้อกูลกัน จะต้องมีการสนับสนุนกัน ที่ไหนที่ไม่มีนักท่องเที่ยวไปก็ต้องให้โอกาสเขามาทำตลาดในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าได้อย่างนี้เป็นต้น หรือว่าถ้าอันไหนก็แล้วแต่ที่เมืองใหญ่เขามีเมืองเล็กหรือว่าอะไรว่าก็ต้องสนับสนุน ผลักดันให้มีการท่องเที่ยวมาโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ก็จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาในภาคเหนือตอนล่างมากขึ้น การมีมากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ทุกภาคส่วนได้รายได้แต่มันจะให้ทุกที่เป็นที่ท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวไปทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ แต่ทำอย่างไรที่จะสร้างรายได้ให้กับภาคเหนือตอนล่างได้ทั้งหมดนั่นคือเป้าหมายของการจัดสัมมนาวันนี้ครับ จุดแข็งของสุโขทัยนะมีครับเรามีแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์ต้องไม่ลืมนะครับว่าสุโขทัยนั้นเคยเป็น ราชธานีมาก่อน ในยุคประวัติศาสตร์นะฮะมีตั้งแต่ที่ทำประดิษฐ์อักษรไทยอะไรมา ยุคนั้นเลยนะครับแต่ว่าใน มีเมืองเก่าขึ้นเป็นอุทยานมันเป็นมรดกโลกนะครับ แต่ว่าในของพิษณุโลก ก็เป็นหัวเมืองชั้นเอกในยุคต่อๆมา เพราะในความสำคัญของแต่ละจังหวัดเนี่ยมันจะเหมือน มันจะเหมือนกับว่าประวัติศาสตร์ก็เคย หมุนวงล้อกลับมาอีกครั้งหนึ่งไอ้เส้นทางเศรษฐกิจของไลเมกที่ว่ามีการพูดคุยกันในเรื่องของการเชื่อมโยง การค้าขายและการท่องเที่ยวตั้งแต่ ทางมะละแม่งนะทาง มะลำไย ผ่านมาถึงเมืองไทยนะครับแล้วก็ไปออกไปทางลาว พวกนี้มันก็เป็นเส้นทางที่ในอดีตเขาก็เคยใช้มาแล้วก็เคยมีคนที่มาคาดการไว้ว่าพื้นที่ตรงนี้ มันจะเป็นพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจอยู่แล้วเหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นการไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันวนเวียนวนเวียนมันก็วงกลับไปที่เดิมเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของชัยภูมิที่เหมาะสม ของประเทศไทยเราเป็นอย่างนั้น มันมาผ่านตรงจุดตรงนี้พอดีนะครับเพราะฉะนั้นการที่คนโบราณมองไว้กับปัจจุบันที่มองก็ไม่ได้แตกต่างกันแต่ว่าเราจะทำให้ศักยภาพตรงนี้มันเกิดขึ้นมาแล้วก็ เป็น เกิดเป็นผลผลิตที่ดีให้กับประเทศไทยได้มากน้อยแค่ไหน มันสำคัญที่สุดก็คือภาคเอกชนภาครัฐภาคธุรกิจ จะต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน นะการสร้างความเข้าใจตรงนี้ที่มันจะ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 สร้างให้พื้นที่ตรงนี้มีคุณค่ามากขึ้น มีความสำคัญมากขึ้นทั้งหมดไม่ได้เกิดจากที่อื่นรัฐจะช่วยเหลือในการที่จะตั้งต้นให้แต่เมื่อเดินไปแล้วนั่นน่ะมันต้องเกิดจากความเข้มแข็งของ กลุ่มจังหวัดเอง นั่นก็คือเป้าหมายที่เราอยากจะทำความเข้าใจซึ่งกันและกันและก็ทั้งหมดเนี่ยให้เกื้อกูลกันมันจะได้ทุกอย่างครับทั้งด้านการค้าด้านการท่องเที่ยว หลายๆอย่างจะเกิดขึ้นพร้อมๆกันถ้าหากว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจที่เกิดขึ้นในภูมิภาคเราคาดหวังตรงนั้นสำหรับการสัมมนาในวันนี้ ก็น่าจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่จะสร้างไอ้สิ่งนี้ขึ้นมาได้ได้พูดคุยกับในภาคการท่องเที่ยวหรือ ห่วงโซ่ของธุรกิจการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้แล้วเนี่ย เขาก็มีความเห็นที่สอดรับกันนะครับอันนี้ก็คือตั้งแต่ตอนที่เราเตรียมการมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะสัมมนา พูดคุยกับทุกจังหวัดทุกคนเห็นด้วยและก็อยากจะให้จัดงานวันนี้ ทุกจังหวัดมาหมดนะครับทั้งเก้าจังหวัดมาร่วมประชุมกันในวันนี้เป็นภาพที่ดีครับแล้วก็คิดว่า น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้สำเร็จผลในการที่จะขับเคลื่อนภาคเหนือตอนล่างต่อไปครับ